ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันใน สิบห้า deck ยูกิโอยอดนิยมในอดีตกันนะฮะ ตอนนี้ทุกคนเคยคิดบ้างหรือเปล่าว่า สมัยก่อนตอนที่แบบว่าเรายังเล่นการ์ดในสมัยที่มันยังไม่มีอะไรซับซ้อนขนาดนี้นะฮะ เราเจอ deck อะไรที่มันบ่อยมากเป็นพิเศษหรือเปล่า อันนี้ยุคที่ผมพูดถึงเนี่ยผมจะขอจำกัดไม่ให้เกินยุคปลายๆของ Synchro แล้วกันนะฮะ ไม่ถึง Exceed เพราะว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะ เลิกเล่นไปตอนที่มันกำลังเปลี่ยนไป Exceed หรือว่า Pendulum นี่แหละฮะ โอเค และเนื่องจากว่าข้อมูลนี้นะฮะ มันเป็นแค่ข้อมูลที่ผมประสบพบเจอคนเดียว มันจึงไม่ใช่ข้อมูลเป็นทางการ แต่ผมเชื่อว่า สิบห้า deck ที่ผมมานำเสนอนี้ อาจจะมีส่วนใหญ่หรือว่าแทบจะทั้งหมดเลยที่ทุกคนต้องเจอแน่นอนนะฮะไปะเราไปฟังกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างใน สิบห้า deck นี้ deck ที่หนึ่งนะฮะที่ผมจะพูดเลยก็คือ Elemental Hero ผมเดาว่าหลายๆคนยังไงก็ต้องเจอฮะ เพราะว่านี่คือ deck ลูกเมียหลวงของผู้ออกแบบการ์ด เพราะว่านอกจาก character ของ deck นี้เนี่ยมันจะเท่แบบสุดๆไปแล้วนะฮะ ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ deck ในสมัยก่อนที่มีความยืดหยุ่นสูงในการฟิวชั่น รับมือได้หลายสถานการณ์ โอ้โห ผมบอกเลยว่าเด็กๆ หลายๆ คนในสมัยก่อนเนี่ยคือชอบมาก ถ้าหากไม่เล่นสาย Neos นะฮะ โอ้โห Contact Fusion ก็เป็นสายฟิวชั่นธรรมดาอย่างอ่า Shining Flame Wingman หรืออาจจะเป็นแนว Dark Fusion นะฮะ โอ้โห คิดว่าตัวเองเป็น Hao Judai นะฮะ ถือเป็น deck หนึ่งที่เจอบ่อยมากๆ จะเก่งไม่เก่งไม่รู้ล่ะ แต่ขอเท่ไว้ก่อนนะฮะ และก็นิยมมากเลย ต่อมาก็จะเป็น deck ที่สองนะฮะ นั่นก็คือ Destiny Hero เป็นอีกหนึ่ง deck นะฮะที่มีธีมเป็นฮีโร่เหมือนกัน แต่จะออกไปในแนว dark ยิ่งกว่า แต่หาก Elemental Hero เนี่ยคือฮีโร่ผดุงคุณธรรมจ๋าเลยนะฮะ แบบโอ้โหใสๆนะ Destiny Hero เนี่ยก็เปรียบดัง ฮีโร่ที่มือเปื้อนเลือดนะฮะ สมัยก่อนนั้นนะฮะ deck นี้เนี่ยไม่ใช่สายฟิวชั่นเป็นหลักนะ เพราะว่าตัวฟิวชั่นของ deck นี้เนี่ยก็มีแค่ Dragoon ดี เอ็น ตัวเดียว แต่นั่นก็เลยทำให้ monster ตัวหลักๆของ deck Destiny Hero นั้นมีความสามารถที่ทรงพลังมากๆในสมัยก่อน ยกตัวอย่างเช่น Blue D เนี่ยก็สามารถปิดผนึกเอฟเฟกต์ monster ศัตรูได้ทั้งสนามนะฮะ แถมยังดูดศัตรูเนี่ยมาสวมใส่เพื่อเพิ่มพลังโจมตีได้ด้วย Dogma Guy เองก็สามารถลด life point ศัตรูได้เรื่อยๆ โอ้โห ทีละครึ่งหนึ่งเลยนะฮะ จาก life แปดพันนี่เหลือ สี่พัน เลย แต่ที่เท่แล้วก็เป็นจุดเด่นของ deck นี้ที่ผมชอบที่สุดก็คงจะเป็นหอนาฬิกาที่เก็บเคาน์เตอร์นี่แหละฮะ สมมุติว่าถ้าหากเราเก็บเคาน์เตอร์ไปถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย มันจะทำให้เราเนี่ยไม่รับ Battle Damage อีกต่อไปแล้วนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าหากไม่พังหอนาฬิกาเนี่ย การจะชนะเราได้เนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมาก และพอศัตรูเนี่ยทำลายหอนาฬิกาเราทิ้งไปเมื่อไหร่นะฮะ เรดกายก็จะปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมโคตรชอบแล้วก็โคตรเท่เลย เพราะว่าพอมันออกมาเมื่อไหร่นะฮะ มันจะอัญเชิญเพื่อนๆมาเสริมอีกตัวสองตัวนี่แหละ ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรเจ๋งเลย ต่อมา ก็จะเป็น deck ที่ สาม นะฮะ นั่นก็คือ Cyber Dragon deck มังกรเหล็กของเรานี่แหละฮะ เหมาะกับคนที่ขี้เกียจเล่นยืดเยื้อและชอบปิดเกมไวๆ <laughs> จริงฮะ เพราะว่า Cyber Dragon นั้นจุดเด่นเนี่ย แม้มันจะคล้ายๆ Elemental Hero ตรงที่มันเป็นสายฟิวชั่นนะฮะ แม้ว่าจะไม่ได้มีความหลากหลายเท่า แต่ด้านความบ้าพลังเนี่ยคือเหนือกว่าแบบเยอะมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถใช้ Power Bond ในการฟิวชั่นแล้วก็บวกกับการ์ดปลด limit นะฮะทำให้ Cyber Dragon ที่ฟิวชั่นออกมานั้นน่ะมีพลังอย่างต่ำๆก็เป็นหมื่นแล้วนะฮะทำให้ปิดเกมได้อย่างง่ายดายแต่ deck นี้ก็มีจุดอ่อนที่แก้ทางได้ง่ายมากนั่นก็คือสมมติว่าถ้าหากโดนสวนกลับมาสักทีเนี่ยก็อาจจะแพ้ได้ เช่น ตีไปโดน Mirror Force ตีไปโดนกระบอกเวทนี้ก็คือแพ้เลยนะฮะทำให้ปัจจุบันนี้เนี่ยมีการเพิ่มการ์ดใหม่ๆทำให้ deck นี้เนี่ยมี mobility เพิ่มขึ้นเยอะเลย คือยืดหยุ่นขึ้นมากเลย สมัยก่อนนี่คือตอน จี เอ็กซ์ เนี่ย ถ้าหากเราฟิวชั่นและซัดไปเนี่ยแล้วศัตรูไม่ตายเนี่ยโดนผลของ power bond ลด life เนี่ยก็จุกแล้วนะฮะ ถ้าโดนกระบอกเวทเนี่ยก็คือแพ้เลย แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว เพราะว่า deck นี้เนี่ยมี mobility ที่สูง และก็ยืดหยุ่นขึ้นมากทำให้ โอ้โห ไม่แพ้ง่ายๆแล้วในสมัยนี้สามารถกู้สถานการณ์ได้ แต่ก็มันเป็นของสมัยนี้ฮะแต่ผมพูดถึงสมัยก่อนไง ต่อมาก็จะเป็น deck ที่ สี่ ของเรากันแล้วนะฮะ นั่นก็คือ deck สัตว์อัญมณี ซึ่งทั้งหมดนะฮะจะมี เจ็ด ชนิด แต่ละตัวนั้นไม่ได้มีความเก่งกาจอะไรเป็นพิเศษก็จริง แต่พวกนี้มันมีความ unique กว่า deck อื่นตรงที่ว่าถ้าหากพวกนี้เนี่ยจะถูกทำลาย มันจะไม่ถูกส่งลงสุสานแต่จะกลายเป็นเวทต่อเนื่องทิ้งไว้ในโซนเวทกับดักของเราแทนนะฮะ เพื่อ combo กับการ์ดของตัวเอง หรือใช้กับการ์ด deck อื่นๆก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น Rare Value นะฮะที่แทบจะไม่ต่างจากการจั่วสองฟรีๆเลย โดยการให้ศัตรูนั้นยอม ทิ้งสัตว์อัญมณีในโซนเวทกับดักของเราเนี่ยหนึ่งใบลงสุสานเพื่อให้เราได้ draw สองนะฮะ หรือเวทสนามเมืองโบราณ Rainbow Rune ที่จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตามสัตว์อัญมณีที่อยู่ในโซนเวทกับดักของเรา และนอกเหนือจากนี้นะฮะเราสามารถเรียกไอ้พวกที่อยู่โซนเวทกับดักกลับมาบนโซน monster ได้ด้วยเอฟเฟกต์ของ Ruby นะฮะและพวกนี้เนี่ยยังสามารถนำมาเป็น cost ในการอัญเชิญเทพอสูรมายาฮามอนได้ด้วย เพราะว่าฮามอนเนี่ยสามารถอัญเชิญได้โดยการทิ้งเวทสุสานจากบนสนามเราสามใบลงสุสานนะฮะและไอ้พวกนี้มันถือเป็นเวทต่อเนื่องไง ก็สามารถเอาไปใช้อัญเชิญฮามอนได้ mechanic การเล่น deck นี้นะฮะก็คือทำยังไงก็ได้ ขอให้คุณนั้นสามารถสะสมสัตว์อัญมณีทั้ง เจ็ด ชนิด ให้อยู่บนสนามหรือสุสานนะเพื่ออัญเชิญ Rainbow Dragon ออกมาปิดเกม เป็น ace card ของ deck นี้แหละฮะและมีความสามารถที่ร้ายกาจและมีพลังโจมตีถึง สี่พัน เลย ต่อมานะฮะก็จะเป็น deck ที่ ห้า นั่นก็คือ Light Lord นะฮะเหล่านักรบแห่งแสง เป็นอีก deck หนึ่งนะฮะที่มี mechanic การเล่นไม่เหมือนใคร เพราะว่าความสามารถส่วนใหญ่ของ monster deck นี้ก็คือการทิ้งการ์ดจาก deck ลงสุสานทำให้ combo กับการ์ดได้หลายใบที่เน้นใช้ในสุสานหรือว่า deck ที่แบบว่าเกี่ยวกับการ mill ทิ้ง mill ทิ้งนะฮะ และถ้าหากเรามี Light Lord สี่ ชนิดหรือว่ามากกว่าในสุสานเมื่อไหร่นะฮะ มังกรแห่งการลงทัณฑ์ Judgment Dragon ก็จะปรากฏตัวออกมาล้างสนามแล้วก็ปิดเกมได้เลย และเนื่องจากว่า deck นี้เนี่ยมันเน้นทิ้งการ์ดจาก deck ตัวเองลงสุสานใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้ monster บางตัวใน deck นี้เนี่ยจะได้รับผลประโยชน์เมื่อถูกทิ้ง ยกตัวอย่างเช่น Wolf นะฮะ Wolf เนี่ยจะอัญเชิญแบบพิเศษลงมาเลยถ้าหากโดนทิ้งจาก deck นะฮะ หรือแม้แต่อาวุธของ Ride Lord อย่างไอ้ดาบกู้พิภพเนี่ยก็จะสามารถสวมให้กับ monster Ride Lord ได้ฟรีๆเลยถ้าหากถูกทิ้งจาก deck นอกเหนือจากนี้นะฮะ monster ทุกตัวของ Ride Lord นั้นขอบอกเลยว่าทรงพลังแล้วก็ยืดหยุ่นมากๆ รับมือได้แทบทุกสถานการณ์ แต่ deck นี้กลับมีความเสี่ยงที่เลี่ยงไม่ได้นะ ความเสี่ยงนั้นก็คือมัน deck เอาไวมาก ยิ่งมี Ride Lord บนสนามเราเยอะเท่าไหร่นะฮะ deck ของเราเนี่ยก็จะยิ่งเอาเร็วมากขึ้นเท่านั้น เพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยถ้าหากไม่มีเอฟเฟกต์ทิ้งการ์ดจาก deck เราลงสุสานสองใบก็ต้องสามใบใช่ไหมฮะ แล้วลองคุณลองคิดภาพนะว่าถ้าหากเรามี Ride Lord เต็มสนามห้าตัว turn หนึ่งเนี่ยคุณอาจจะต้องทิ้งการ์ดเป็นสิบใบนะฮะมันเลยทำให้ deck นี้เนี่ยอยู่ได้ไม่นานนัก และมันก็แพ้ทาง deck สายลับนะฮะ สายลับยังไงก็ได้ขอแค่ศัตรูนั้นตีเราไม่ตายหรือว่าโจมตีไม่ได้เนี่ยคือแพ้เลยนะฮะ นั่นแหละทำให้ deck เนี้ย มันแพ้ทาง deck ที่กะจะทำให้เราเนี่ยไม่ได้สู้นะฮะหรือว่าทำ damage ไม่ได้ ต่อมา ก็จะเป็น deck ที่ หก นะฮะ นั่นก็คือ Black Feather หรือ deck เหล่าวิหกทมิฬที่เน้นการอัญเชิญแบบพิเศษอย่างรวดเร็วทำให้ deck นี้นะฮะสามารถเปิดเกมได้อย่างว่องไวแล้วก็ตั้งบอร์ดได้ง่าย รวมถึงการ synchro ด้วยนะฮะ สมัยก่อนนั้นถือว่าเป็น deck หนึ่งที่แข็งแกร่งแล้วก็น่ากลัวมาก เพราะว่ามีการ์ดเสริมมากมายที่กวาดแผงหน้าแล้วก็แผงหลังศัตรูได้อย่างง่ายดายยกตัวอย่างเช่น e c l a s นะฮะที่เราสามารถสังเวย monster เผ่าวิหกหนึ่งตัวแล้วก็ทำลายการ์ดได้ สอง ใบเลย หรือ Delta Crow Anti Reverse นะฮะที่ทำลายการ์ดเซตคว่ำที่อยู่ในโซนเวทกับดักของอีกฝ่ายทั้งหมดได้เลยถ้าหากเรามี Black Feather อยู่บนสนาม และยิ่งถ้าหากเรามี Black Feather อยู่บนสนาม สาม ตัวพอดีนะฮะการ์ดนี้จะใช้จากบนมือได้เลย แถมยังมีการ์ดเวทต่อเนื่องที่ช่วยในการ search หาเพื่อนๆได้เรื่อยๆ อย่างลมหมุนสีดำนะฮะไอ้การ์ดเวทต่อเนื่องใบนี้ก็คือสมมติเราอัญเชิญแบบปกติไอ้พวก Black Feather ลงมาบนสนาม เราจะสามารถ search เพื่อนที่มีพลังโจมตีต่ำกว่าขึ้นมือได้ ถือเป็นอีก deck หนึ่งนะฮะที่ทรัพยากรนอกจากจะหมดยากแล้ว แล้วก็โอ้โหบุกไวทรงพลังทำให้ใครก็ตามที่เจอสมัยนั้นเนี่ยปวดหัวไม่น้อยแน่นอนเป็นอีก deck หนึ่งที่ชนะยาก ต่อมาก็จะเป็น deck ที่ เจ็ด นั่นก็คือ Worm นะฮะ deck Worm เนี่ยจะเป็นสายสัตว์เลื้อยคลานนะที่เน้นการถมเพื่อลงสุสานเยอะๆ และก็มีเอฟเฟกต์ส่วนใหญ่เป็นการ reverse นะฮะหรือว่าพลิกหงายแหละทำให้ speed ในการเล่น deck นี้ไม่ไวนัก เพราะว่ามันต้องรอการ์ด reverse ขึ้นมาก่อน แต่นั่นก็แลกมากับที่ deck นี้นั้นมีความแข็งแกร่งแล้วก็ยืดหยุ่นไปในหลายๆด้าน ยกตัวอย่างเช่นแค่ไอ้ Worm Victory ใบเดียวเนี่ยมันก็มีเอฟเฟกต์โหดร้ายมากแล้วนะฮะก็คือสมมุติถ้าหากมัน reverse ขึ้นมาก็ทำลายมอนทั้งสนามได้เลยที่ไม่ใช่เผ่าเลื้อยคลานแล้วก็ติดชื่อ Worm นะฮะและพลังโจมตีของ Worm Victory เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น ห้าร้อย ต่อ monster เผ่าเลื้อยคลานที่ติดชื่อ Worm ในสุสานด้วย โอ้โห เรียกได้ว่าถ้าหากถมไปเยอะๆ ตัวนี้ตบทีเดียวเราแพ้เลยนะฮะ สมัยก่อนนะฮะไอ้ Worm Victory เนี่ยมันจึงมาเล่นคู่กับ Future Fusion เพราะว่า Future Fusion เนี่ยมันสามารถเอาไว้ฟิวชั่นเรียก Worm Zero ได้นะฮะและไอ้ Worm Zero เนี่ยมันใช้ Worm ทั้ง deck ในการฟิวชั่นได้นะฮะโอ้โห บอกเลยว่าการถมสุสาน deck นี้เนี่ยง่ายขอแค่มี Future Fusion ก็ครบก็พอแล้ว แล้วก็เอฟเฟกของ Worm Zero เนี่ยแล้วก็พลังโจมตีของมันจะเพิ่มขึ้นตามวัตถุดิบฟิวชั่นด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าถ้าหาก Worm Victory เนี่ยยังปิดเกมไม่ได้ก็ต้องมาเจอ Worm Zero ต่อน่าปวดหัวมากเลย ต่อมาก็จะเป็น Deck ที่ แปด นะฮะ นั่นก็คือ deck มังกรนี่เอง มังกรที่ผมกล่าวถึงนี่คือรวมๆกันเลยนะฮะ เพราะว่าสมัยก่อนนั้นน่ะ deck มังกรเนี่ยมันสามารถจัดรวมกันได้อย่างอิสระมากเลย ไม่มี clan แบบเป็นของตัวเองชัดเจน ยกตัวอย่างเช่นอ่า Blue Eyes นี่ก็จับชายกับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น Red Eyes ก็จับกับไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นได้เหมือนกันนะฮะ แต่ที่เราเห็นหลักๆเลยคงจะเป็นกระจกมังกรที่เอาไว้เรียก เอฟ จี ดี หรือ Red Eye Darkness Metal Dragon ที่ไม่ว่าใครก็ตามที่เล่น deck มังกรต้องใส่เข้ามานะฮะ หรือจะแบบเป็น Future Fusion เอาไว้เรียก เอฟ จี ดี ก็ได้เช่นกันนะฮะ หลักๆก็ สาม ใบนี้แหละที่เห็นบ่อย หรืออาจจะรวมการ์ดเวทสนามของพวก Dragunity เข้าไปด้วยนะฮะ ที่เอาไว้ถมสุสาน แล้วก็ที่เห็นแบบบ่อยน้อยลงมาหน่อยก็จะเป็น Totem Dragon นะที่เอาไว้อัญเชิญมังกรระดับสูงแบบฉุกเฉินนะฮะ แต่ไอตัวนี้ต้องใส่กับ deck มังกรล้วนจริงๆ ทำให้สมัยก่อนเนี่ยมันจะมีประโยคนึงที่ผมได้ยินจนเบื่อหูเลยก็คือ remove totem เรียก Red Eyes Effect Red Eyes เรียกมังกรตัวอื่นออกมา ถามว่ามันมาจากอะไรใช่ไหมฮะ Totem Dragon มันจะฟื้นขึ้นมาจากสุสานฟรีๆเลยถ้าหากบนสนามเราไม่มี monster ตัวอื่น แล้วก็ในสุสานเรามีแต่ monster เผ่ามังกรนะฮะพอมันฟื้นขึ้นมา มันก็เอาสามารถเป็นค่า cost ในการอัญเชิญ Red Eyes Darkness Metal Dragon ได้ ใช่ มันเลยพูดสั้นๆ รัวๆว่า remove totem เรียก Red Eyes Effect Red Eyes เรียกมังกรตัวอื่นออกมา แล้วก็ได้ยินแบบนั้นจนเบื่อหูเลย เพราะว่ามันก็วน loop อยู่อย่างนั้นนั่นแหละ สมัยก่อนไอ้ Red Eyes Darkness Metal Dragon ที่ผมเล่นกันอยู่โรงเรียนเนี่ย มันไม่เล่นกฎ limit หรือว่าแบนอะไรกันทั้งนั้นแหละ ยังไงก็ต้องเจอ สาม ตัวอยู่แล้ว คือน่าปวดหัวมากเลย แล้วก็ deck นี้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าบ้าพลัง แล้วก็อัญเชิญง่ายเข้าใจง่าย คือมันเป็น deck mechanic เล่นง่ายๆ ไม่ว่าใครก็เล่นได้นะฮะ มันก็นิยมในระดับที่ว่าพอสมควรเลย ต่อมาก็จะเป็น deck ที่ เก้า นะฮะ นั่นก็คือ Exodia โอ้โห อันนี้ไม่แปลกใจฮะ deck เล่านิทานในตำนานของเรานี่เอง ไม่ว่าใครก็ต้องเคยเจอ ขอบอกเลยว่า deck นี้เนี่ยมันเหมาะกับคนที่ขี้เกียจที่จะสู้กับผู้เล่นเก่งๆนะฮะ คือแบบว่าโอ้โห ไอเด็กไอคนนี้เนี่ยมันจัด deck เก่งจังเลย เราสู้มันไม่ไหวว่ะ ดังนั้นขอเล่น deck นี้และชนะไปเลยละกันง่ายกว่า <laughs> ใช่ฮะ เพราะว่า โอ้โห ลองย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน สมัยก่อนเนี่ย มันไม่มี hand trap ในการขัดทำ combo ของ Exodia เลยนะฮะ แทบไม่มี ถ้าหากที่ผมจะผมคิดได้เนี่ย จะมีแต่ไอ้ monster สองดาวเผ่านางฟ้า สองตัวนั้นนะที่มันพอจะขัดได้ แต่เชื่อเหอะว่ามันแทบไม่มีใครจะใส่มาหรอก ดังนั้นแล้วเนี่ยการเล่านิทานสมัยก่อนของ Exodia เนี่ย มันมักจะขึ้นอยู่กับเจ้าของ deck เลยว่ามันจะเล่านิทานจบหรือไม่ ถ้าหากมันเล่าจบนี่คือศัตรูเนี่ยจะไม่ได้เล่นแล้วก็แพ้ไปแบบหงุดหงิดสุดๆเลยด้วยอารมณ์ประมาณว่า เฮ้ย นี่นี่นี่ตูเนี่ยต้องมานั่งฟังเอ็งร่ายการ์ดตั้งนานและแพ้ไปแบบโง่ๆทั้งๆที่แบบตัวเองไม่ได้เล่นเนี่ยนะ ก็นั่นแหละฮะ ดังนั้นแล้วเนี่ย deck นี้นะผู้เล่นสายเกรียนหรือขี้เกียจเล่นเนี่ยจะชอบเป็นพิเศษเลย แต่ข้อเสียของ deck นี้ก็คือ หากคุณเล่านิทานไม่จบเมื่อไหร่นะฮะนั่นแหละความพ่ายแพ้มาเยือนแล้ว เพราะว่า deck นี้ไม่ได้มีไว้ต่อสู้เลยแม้แต่นิดเดียวการ์ดส่วนใหญ่หนักไปทางการ draw หรือว่าการ search ดังนั้นถ้าหากคุณเล่านิทานไม่จบก็วางการ์ดและยอมแพ้ไปเลยแล้วกันนะฮะ แต่ถึงจะทำแบบนั้นผมว่ามันก็น่าหงุดหงิดอยู่ดีนะไอคนที่จะเล่นมันก็ไม่ได้เล่นไงใช่ไหมต่อมาก็จะเป็น deck ที่ สิบ ของเรา นั่นก็คือ deck Dark World หนึ่งใน deck ที่มีความว่องไวในการอัญเชิญสูง แล้วก็มีความยืดหยุ่นพอสมควร เนื่องจากว่า mechanic การเล่น deck นี้จะเน้นไปทางการทิ้งการ์ดบนมือตัวเองให้ effect monster ที่โดนทิ้งจากบนมือทำงานนะฮะทำให้ deck นี้นั้นนะฮะมีการ์ด combo หลายแบบเลยที่เน้นทิ้งการ์ดบนมือตัวเองเป็นหลัก เช่น ปลิดชีพการ์ดบนมือ แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะฮะว่าการทิ้งเพื่อจ่ายค่า cost นั้นไม่นับนะฮะจะไม่ได้ทำให้ effect ของ monster เหล่านั้นทำงานเมื่อถูกทิ้ง effect monster ส่วนใหญ่เมื่อถูกทิ้งก็จะมีดังนี้นะฮะ เช่น อัญเชิญตัวเองแบบพิเศษลงบนสนามได้เลย หรือทำลายการ์ดบนสนาม หรือไม่ก็ search การ์ดใบอื่นเพิ่มเติมได้นะฮะ และ ace card อย่างกาฟาของ deck นี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่น่าปวดหัวมาก เพราะว่ามันสามารถชุบตัวเองจากสุสานได้เรื่อยๆ โดยการเอาพวก Dark World ใบอื่นขึ้นมือนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราอัญเชิญ monster Dark World ตัวอื่น ลงมาบนสนามนะฮะ เอากลับขึ้นมือ แล้วกาฟาก็จะฟื้นจากสุสาน พอกาฟามันตาย แล้วก็อัญเชิญพวก Dark World ตัวอื่นจากบนมือ เอากลับขึ้นมือ แล้วกาฟามันก็ฟื้นขึ้นมาอีก พอกาฟาตาย มันก็วน loop เป็นวัฏจักรอุบาทว์นั่นแหละฮะทำให้ deck นี้ในสมัยก่อนเนี่ยเป็นอีก deck หนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแพ้ยากมาก เพราะว่าไอ้กาฟาเนี่ยแหละมันฟื้นขึ้นมาได้เรื่อยๆ วิธีกำจัดที่ง่ายที่สุดก็คือเอายังไงก็ได้ให้กาฟามันออกไปจากสุสานนะฮะ แล้วคุณก็จะปลอดภัย ต่อมาก็จะเป็น deck ที่ สิบเอ็ด นั่นก็คือ Anti Gear นะฮะ สมัยก่อนนั้นนะฮะ แม้ว่า deck Anti Gear เนี่ยจะยังไม่มีการ์ดเป็นของตัวเองมากนักนะฮะ แต่ปัจจุบันนี่คือมีการ์ดใหม่ๆเนี่ยเพิ่มเข้าไปมากมาย แต่ Anti Gear ในสมัยนั้นนะฮะก็ต้องขอบอกไว้เลยว่าเห็นได้บ่อยๆ เช่นกัน เพราะว่า deck นี้นะฮะมีความสามารถที่หลายๆ คนนั้นถวิลหา นั่นก็คือ monster ส่วนใหญ่ใน deck นี้เมื่อประกาศโจมตีไปแล้วนะคู่ต่อสู้จะไม่สามารถประกาศใช้งานเวทหรือกับดักจนกว่าจะจบช่วง Damage Step ได้ เพราะฉะนั้นนะฮะคนที่เล่น deck นี้ก็จะไม่กลัวแผงหลังแน่นอน เพราะว่าโจมตีไปยังไงศัตรูก็ใช้แผงหลังไม่ได้นะฮะ เรียกว่าเจ๋งมาก โดยเฉพาะ Anti Gear Golem แล้วก็ Ultimate Golem นั้นมีความสามารถที่จะโจมตีทะลุป้องกันได้ ยิ่งบวกกับปลด limit เข้าไปนะฮะ เรียกได้ว่าหมัดเดียวนี่ก็คือเจ็บหนักหรือไม่ก็นอนยาวได้แน่นอน ต่อมาก็จะเป็น deck ที่ สิบสอง นะฮะ นั่นก็คือ Gladiator Beast deck นักรบสัตว์นะฮะที่มี mechanic ในการเล่นเน้นไปทางการบวกลูกเดียว เป็น deck ที่ชอบการบวกเป็นชีวิตจิตใจนะฮะ ต่อให้บวกไปแล้วมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไรเลยก็ตาม เพราะว่า deck Gladiator Beast นะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยการจะใช้ความสามารถได้ก็ต้องทำการ battle ก่อนเท่านั้นนะฮะทำให้ deck นี้เนี่ยจุดแข็งก็คือการบุกแบบโหมกระหน่ำเพราะว่าทุกครั้งถ้าหากเราทำการ battle สำเร็จนะฮะ มันจะเปลี่ยนเอาเพื่อนตัวเองออกมาจาก deck แทน และพอเพื่อนๆออกมานะฮะ มันก็จะสามารถใช้ความสามารถได้ ยกตัวอย่างเช่น ชุบเพื่อนนำเพื่อนจากสุสานกลับขึ้นมือ เรียกเพื่อนเพิ่มเติม ทำลายแผงหน้าแผงหลังอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ เรียกได้ว่าครบทุกอย่างครบรสเลยยืดหยุ่นมากๆ แถมยังมีร่างฟิวชั่นให้ใช้งานอีกด้วยนะฮะ เรียกได้ว่าโอ้โห มีฟิวชั่นด้วยเหรอเนี่ย แต่เขาบอกไว้ก่อนนะฮะว่า deck นี้สามารถฟิวชั่นได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้การ์ดฟิวชั่นนะฮะ อารมณ์ประมาณคล้ายๆกับ Contact Fusion ของ Neos แหละก็คือเอาวัตถุดิบจากบนสนามเนี่ยกลับเข้า deck นะฮะ แล้วก็ฟิวชั่นออกมาเลยทำให้เป็นอีก deck หนึ่งที่เก่งมากๆในสมัยก่อน ยกยกตัวอย่างเช่นไอ้ร่างฟิวชั่นตัวหนึ่งชื่อว่าเฮราเคนอสนะฮะ เอฟเฟกของมันก็คือเราสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบทำให้การใช้งานเวทกับดักไร้ผลและทำลายทิ้ง แล้วเขาบอกไว้ก่อนนะว่าเอฟเฟกนี้นะสามารถใช้กี่ครั้งต่อ turn ก็ได้ใช้ turn ใครก็ได้ ขอเพียงแค่คุณยังเหลือการ์ดทิ้งบนมือเป็นค่า cost ก็คือคู่ต่อสู้เนี่ยแทบจะไม่สามารถไล่เวทกับดักได้เลยตราบเท่าที่เรายังเหลือการ์ดบนมือให้ทิ้งนะฮะแต่จุดอ่อนร้ายแรงของ deck นี้ก็คือ ถ้าหากเราโดนการ์ดประเภทที่ทำให้เราโจมตีไม่ได้ยกตัวอย่างเช่นดาบผนึกแห่งแสงหรืออะไรประมาณนั้นนะฮะ deck นี้เล่นไม่ออกเลยนะเพราะว่า Gladiator Beast มันจำเป็นต้อง battle ถ้าหากมันไม่ได้ battle มันไม่สามารถแสดงเอฟเฟกต์ได้แทบทุกอย่างเลย ต่อมาก็จะเป็น deck ที่ สิบสาม นะฮะ นั่นก็คือ deck นางฟ้าจากวิหารลอยฟ้าไฮพีเรียนและคริสเทียนะฮะ อันนี้จะเรียกว่าเป็น deck นางฟ้าประสานก็ได้เพราะว่าเน้นเฉพาะ monster ที่แบบว่าพึ่งพาเวทสนามวิหารลอยฟ้าเป็นหลักเพื่อเสริมความสามารถนะฮะ deck นี้จะมีข้อแตกต่างแล้วก็ขึ้นอยู่กับการจัดของแต่ละคนนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วการเจอแต่ละคนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ แต่ถึงยังไงซะนะฮะ key หลักของ deck นี้ก็จะขึ้นอยู่กับพวก Agent ไฮพิเรียนและก็คริสเทียนะฮะ ซึ่ง deck นี้จะขึ้นชื่อเรื่องการขัดขาศัตรูมากๆ เพราะว่าการ์ดกับดักเคาน์เตอร์ของสายนางฟ้านั้น มันไม่จำเป็นต้องจ่าย cost นะฮะ ขอแค่มีวิหารลอยฟ้าก็พอ นอกเหนือจากนี้นะคริสเทียเนี่ยยังสามารถปิดผนึกการอัญเชิญแบบพิเศษได้นะ เรียกได้ว่าถ้าหากมันยังยืนอยู่บนสนามเนี่ยอัญเชิญแบบพิเศษไม่ได้ทั้งเราทั้งเขาเลยนะฮะ มันเป็นอะไรที่น่าหงุดหงิดมาก ลงมอนก็ไม่ได้ เวทกับดักก็มีแววจะโดนขัดอีก ไหนจะไฮพีเรียนที่สามารถกวาดแผงหน้าแผงหลังและลงได้ง่ายอีก ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่สมัยก่อนนะ อย่าให้มันตั้งบอร์ดได้เป็นอันขาดไม่งั้นแล้วก็เล่นยากมากๆเลย ต่อมาก็จะเป็น deck ที่ สิบสี่ นะฮะ นั่นก็คือ Infernity Infernity คือ deck Handless นะฮะ ที่ monster แทบทุกตัวจะแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ก็ต่อเมื่อเราจะไม่มีการ์ดบนมือนะฮะ พูดง่ายๆก็คือถ้าหากตราบเท่าที่เรายังมีการ์ดบนมืออยู่ เราจะเล่น deck นี้ได้ไม่คล่องเลยนะฮะ ซึ่งมันเป็นความเสี่ยงที่ deck นี้ต้องรับ แต่ก็แลกมากับความสามารถที่โกงๆหลายอย่างเลย ยกตัวอย่างเช่น Infernity Barrier นะฮะ ที่แก้ได้ทั้งเวทกับดัก Effect Monster ขอแค่คุณมี Monster Infernity บนสนามตั้งโจมตีอยู่ และไม่มีการ์ดบนมือก็จะสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้ได้ แล้วก็ Infernity กันนะฮะ ที่ปัจจุบันนั้นนะฮะ โดน limit ให้เหลือแค่ใบเดียวแต่ที่ผ่านมานี่คือโดนแบนเลยนะฮะ เพราะว่ามันสามารถชุบ Monster Infernity มาฟรีๆสองตัวโดย ไม่ยากเลยเงื่อนไขมีแค่ข้อเดียวคือคุณต้องไม่มีการ์ดบนมือในการเงื่อนไขในการใช้การ์ดใบนี้นะฮะ สมัยก่อนนั้นนะฮะ นี่เป็นหนึ่งใน deck ที่ต่อกรด้วยยากมากๆ เพราะว่าหากปล่อยให้คนเล่น deck นี้ไม่เหลือการ์ดบนมือแล้ว ก็คือแบบเราแทบจะแพ้เลยนะฮะ แต่ก็นั่นแหละฮะ เพราะว่าจุดอ่อนร้ายแรงของมันก็คือตราบเท่าที่การ์ดบนมือของคู่ต่อสู้เรามันยังไม่เป็นศูนย์นะฮะ deck นี้เนี่ยมันจะแทบเล่นอะไรไม่ออกเลย แต่หาก bad card นะฮะ มีแต่มอนเต็มมือ deck นี้แพ้เลยนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็น deck สุดท้ายของเราแล้วนั่นก็คือหกเซียนซามูไรนะฮะเป็นหนึ่งใน deck ที่หลายๆคนถ้าหากไม่ชอบมากก็ต้องเกลียดมากแน่นอนหกเซียนซามูไรเป็น deck ที่มีธีมผสมผสานระหว่างซามูไรยุคเก่าแล้วก็ความทันสมัยของเทคโนโลยีเป็นอีกหนึ่ง deck สายนักรบที่มีการอัญเชิญที่ว่องไวแม้ตัว monster เองจะไม่ได้บ้าพลังนะฮะและต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่มากอยู่แต่เมื่อมีชิเอ็นลงมาเมื่อไหร่นะฮะเขาบอกเลยว่าความชิบหายจะมาเยือนเพราะว่าชิเอ็นนะฮะเวอร์ชั่นปกติเนี่ยมีความสามารถที่จะปิดผนึกการใช้งานเวทกับดักของศัตรูให้เหลือแค่ turn ละครั้งได้โอ้โหว่าง่ายๆก็คือถ้าหากใช้ไปแล้วครั้งหนึ่งใช้เวทกับดักไม่ได้อีกเลยตราบเท่าที่ชิเอ็นยังอยู่บนสนามนะฮะส่วนร่าง synchro ของชิเอ็นที่ออกมาทีหลังเนี่ยก็มีความสามารถที่จะทำให้การสั่งใช้งานเวทกับดักของศัตรูไร้ผลแล้วก็ทำลายทิ้งได้ turn ละครั้งนะฮะ เมื่อมันทั้งสองยืนอยู่คู่กันคงเข้าใจความหมายใช่ไหมฮะว่าศัตรูนั้นถูกปิดผนึกเวทกับดักไปเรียบร้อยแล้วแถมไอ้สองตัวนี้เนี่ยมันยังเอาหกเซียนซามูไรใบอื่นมาตายแทนได้เรื่อยๆนะตราบเท่าที่ยังมีให้ตายแทนทำให้สมัยก่อนจะทำลายชิเอ็นทั้งสองตัวนั้นน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเพราะว่ามันหยิบลูกน้องตัวเองมากันแทนไงทุกคนคงพอจะคิดภาพออกนะฮะ โอเคอันนี้ผมแถมให้เป็นอันดับพิเศษนะฮะนั่นก็คือ deck ซากุระนะฮะอันนี้ทุกคนคงจะงงว่า deck ซากุระอะไรวะไม่เคยได้ยินมันคือ deck จับฉ่ายอะไรหรือเปล่า ก็มันคือ deck ที่ครั้งหนึ่งสร้างชื่อเสียงอันน่าหวั่นหวั่นว่าคือ deck ที่แกร่งที่สุดนะฮะเพราะว่าผู้ที่ใช้ deck นี้ก็คือคนที่ขนานนามตัวเองว่าซาอิเขาผู้นี้ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อใครในการ duel มาก่อนเลยเพราะว่า deck ซากุระของเขานั้นไร้เทียมทานชนิดที่ว่าเอาแชมป์โลกมาร้อยคนก็ไม่ชนะเพราะว่า deck ของเขานั้นประกอบไปด้วยการ์ดที่ปริ้นเองเขียนเอฟเฟกต์เองล้วนๆนะตั้งแต่ทำให้ศัตรูนั้นไม่สามารถเล่นได้การ์ดทุกใบไม่สามารถขัดได้เล่นใน turn ฝ่ายตรงข้ามได้ draw ห้าใบฟรีๆ blah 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 ลด life ทันทีอีกฝ่าย แปดพัน ก็ถ้ามึงจะขนาดนี้เอ็กโซเดียก็เล่นกับมันไม่ชนะหรอกฮะเอาให้มันชนะไปเถอะทำให้ทุกคนในโรงเรียนผมแบนมันและอย่าไปเล่นกับมันนะฮะส่วนทำไมมันต้องตั้งชื่อ deck ตัวเองว่าซากุระนั่นเหรออาจจะเป็นเพราะว่ามันคงคิดว่าตัวเองตอนนั้นเป็นคุจิกิเบียคุยะละมั้งจงโปรยปรายเซมบงซากุระทุยไอ้เหี้ยก็จบกันไปแล้วนะฮะกับ สิบห้า deck ยูกิโอยอดนิยมในอดีตขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะขอบคุณมากจริงๆมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ข้างล่างได้เลยเอาไว้เจอกันใหม่ในโปรเจกต์ถัดไปก็แล้วกันสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนสวัสดีฮะ